สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ คือเสียงทุกคนเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะ คือแบบมันได้แค่นี้จริงๆ <laughs> เดี๋ยวจะพยายามเอาไมค์เจาะที่ปากนะคะ คือแบบมันยังไม่หายดีนะคะ คือแบบเสียงยังไม่ปกติยังไม่หายดี โอเคคลิปนี้เหมือนชื่อคลิปเลย ปกคลิปด้วยก็คือจะมารีวิวนะคะ ป่วยเป็นโควิดนะ แต่ไม่ได้ไปหาหมอนะคะ ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ ตรวจเจอเองรักษาเองนะคะ จนวันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วนะคะ ครบรอบ1อาทิตย์แล้ว ก็แล้วก็วันนี้รู้สึกสดชื่นขึ้นดีขึ้น รู้สึกแบบกวาดบ้านถูบ้านได้นะคะ แต่ก็แบบรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายนะคะ เสียงก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่แรกว่าจะทำเมื่อวาน แต่ไม่ไหวจริงๆ <laughs> คือเมื่อวานถ้าพูดก็คงแบบมันจะไอนะคะ ทำไมถึงแบบรีบมาทำจังเลย บางคนก็อาจจะเจอคำถามแบบทำไมรีบมาทำจังเลยอะไรเงี้ย คือออยอยากจะให้คลิปมันอัปเดตนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่โควิดมันเป็นช่วงขาขึ้นอีกรอบนะคะ ออยก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่อยากให้เอาไปเป็นต้นแบบถ้าป่วยฉันไม่ไปหาหมออะไรอย่างนี้นะ เหตุผลที่ออยก็คือไม่ไปหาหมอนะคะ หนึ่งก็คือเราติดทั้งครอบครัวก็คือเราติดกับแฟนนะคะ แล้วแฟนเป็นก่อนนะ แฟนเป็นก่อนแล้วคราวนี้แล้วก็ทำใจแล้วแหละว่าฉันต้องเป็นแน่ๆ ก็เลยเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวกับข้อมูลที่แบบแน่นมาก รู้สึกว่าข้อมูลฉันแน่นมาก ฉันเตรียมข้อมูล ฉันเตรียมยามาตั้งแต่เดลต้านะคะ ตั้งแต่สายพันธุ์เดลต้านะคะ มียา มีอะไรที่แบบที่มันเกี่ยวกับโควิดอะตั้งแต่เดลต้านะ เพราะเราว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเจอนะ เราต้องเจอสักซีซั่น แต่ไม่รู้ว่าซีซั่นไหน ในที่สุดนะคะ เกือบ3ปีนะคะ เราประคับประคองชีวิตเรานะคะ มาแบบได้เกือบ3ปีแล้วเราก็มาเกม ในซีซั่นที่3ค่ะ โอเค เหตุผลนะคะ เดี๋ยวนะ ออยจะขอพูดเหตุผลก่อนนะว่าทำไมถึงไม่ไปหาหมอนะคะ เพราะว่าแฟนออยเป็นก่อนนะคะ แล้วแฟนออยก็ยังไม่หายเลยอะ คือเขาว่าไม่สามารถขับรถพาเราไปหาหมอได้ นะคะ แล้วเราก็เป็นค่อนข้างที่จะกังวลว่าถ้าเกิดนั่งแท็กซี่นั่งอะไรไป เราไม่รู้ว่าเราเป็นสายพันธุ์ไหนอะไอที่ว่าสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนี้คือมันติดง่ายใช่ไหม เราคือมันกลัวไปหมดน่ะ เราก็เลยไม่ได้ไป แล้วเราก็ดูจากอาการแฟนเราก็รักษาตามอาการ แล้วเขาก็ไม่ได้วิกฤตนะคะ ถามว่าไข้สูงไหมก็ไข้สูง แต่มันไม่ได้วิกฤต เราก็เลยแบบโอเค งั้นเราแบบไม่ไปหาหมอแล้วกัน เราก็รักษาตามอาการไป ตามที่เราดูรีวิวต่างๆนานาในอินเทอร์เน็ตนะคะ
ระหว่างรอผลนะคะ ตอนนี้คือแบบว่า เมื่อคืนเป็นคืนแรกคือแบบทรมานมาก คือตอนนี้เสียงไม่มีนะ ตอนนี้เสียงไม่มีเลย เสียงเป็นแบบนี้ เมื่อคืนทรมานมาก ตัวร้อนกระสับกระส่ายปวดตัวนอนไม่หลับ แต่แบบ พยายามเช็ดตัวนะ การเช็ดตัวช่วยได้นะ การเช็ดตัวช่วยได้ แล้วก็ปวดหัวปวดแบบตรงเนี้ยปวดแบบปวดหนักมาก คือแบบสุดยอด ส่วนวันนี้เป็นวันที่2นะ รอดูผลกัน เสียงเปลี่ยนขนาดนี้ มันจะมีหรือเปล่า แต่อาการแบบทุกคนอยากจะบอกว่าระวังตัว ระวังตัวให้มากที่สุดอยากจะบอกว่ามันทรมานมาก ทำไมฉันต้องพูดเนอะทำไมฉันต้องพูดเนอะ ใช่ไม่ใช่ ทำไมฉันต้องพูดเนอะ โอเค ไปดูผลกัน
อีดอก อาการออกขนาดนี้ มีขึ้นมึงหลบเก่งมาก แต่เมื่อเช้าแฟนตรวจแฟนขึ้น2 ขีด ทำไมฉันไม่ขึ้น งง
เพิ่งจะเจอก็คือวันที่3นะ เพิ่งจะขึ้น2ขีดก็คือแบบ เราไม่ได้ไปหาหมอนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือแฟนเป็นนะ แล้วก็รักษาตามอาการนะ แล้วตอนนี้แฟนเราเหลือขีดหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราแบบเพิ่งตรวจเจอนะคะ เพิ่งจะเจอวันที่3นะ แบบมันหลบเก่งมาก ทุกคนมันหลบเก่งมาก วันนี้ก็คือวันที่3ไอมีเสมหะ เสียงก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละนะ
อาการวันที่3นะคะก็ ไข้มีแต่ไม่สูง เสียงหายมีไอมีน้ำมูกนะคะ แล้วก็ลิ้น รับรสได้น้อยลง รับรสได้น้อยลง กินเบื่ออาหารแต่
พยายามกินขนมปังกับนมทดแทนนะคะ กินอาหารกินอะไรแบบเนี้ยกินแบบนิดเดียวก็รู้สึกอิ่มเบื่อแบบไม่อยากกินอ่ะ พวกแบบพวกเมนูข้าวอาหารไม่ว่าอยากกิน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำขิงกับมะนาวนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ไม่มีไข้ ตัวอุ่นๆ เสียงยังเหมือนเดิม เจ็บคอ ไอ แล้วก็เหนื่อย เริ่มเหนื่อยมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานแบบรู้สึกแบบ แอคทีฟอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกเหนื่อย วิดีโอตั้งแต่วันที่ 1 2 3 4 ออยอาจจะไม่ได้ถ่ายละเอียดนะทุกคนก็คือขอให้เข้าใจหน่อยว่าช่วงที่มันทุรนทุราย ช่วงที่มันไม่สบายตัว ช่วงที่มันแบบมันไม่สะดวกที่จะถ่ายจริงๆก็คือถ่ายพอที่จะถ่ายให้ได้นะคะ ขั้นตอนการรักษาของออยนั่นก็คือ วันที่มีไข้สูงนะคะ ออยมีไข้สูงติดต่อกัน 2 วัน นั่นก็คือวันที่ 1 กับวันที่ 2 นะ วันแรกออยจะทานยาฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจรเนี่ย ออยก็เนี่ยฟ้าทะลายโจรนะ ก็ซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นแหละ ทาน ยา ฟ้าทะลายโจรไป แล้วก็ตัวร้อนมาก พยายามเช็ดตัวนะคะ พยายามเช็ดตัวให้ไข้มันลดนะคะ อยากจะบอกว่าเช็ดตัวเนี่ย ช่วยได้มากๆนะคะ ช่วยได้มากๆเลย แล้วก็ดื่มน้ำขิงต้มนะคะ ก็คือต้มเองเลย ไม่ได้ไปซื้อ ต้มเองเลย โดยที่เราใช้วิธีที่ เราให้เพื่อนนะคะ ส่งเสบียงให้เรา ก็ซื้อพวกของกินอาหาร แล้วก็พวกอะไรที่แบบ เราต้องการอย่างเงี้ยให้เขามาหย่อนให้ที่หน้าประตูนะคะ แล้วเราก็เอามา ประกอบอาหาร แล้วก็ต้มน้ำขิงใส่น้ำมะนาวนะ ต้มน้ำขิงใส่น้ำมะนาวช่วยได้มาก 2 วันแรกยังไม่ได้ไอหนักนะ ไอบ้างนานๆทีอย่างเงี้ยนะคะ พอวันที่ 3 ที่ 4 เริ่มไอ อยากจะบอกว่าพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ พยายามหลีกเลี่ยง พวกอาหารมันนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงพวกอาหารมัน วันหนึ่งกับวันที่2เนี่ย ออยก็ยังสามารถกินได้อยู่นะคะ พอมาวันที่3 วันที่4 ที่5 เริ่มเบื่ออาหารและกินได้นิดหน่อย สิ่งที่ประทังชีวิตได้นั่นก็คือขนมปัง กับน้ำขิงนะคะ กินได้อันนั้นแหละประมาณว่าขนมปังกับน้ำขิง น้ำขิง กับน้ำมะนาวผสมกันนี่คือดื่มทุกวัน ดื่มเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ขอเน้นย้ำ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ถ้ามีอาการไข้ตัวร้อนปวดหัวก็คือออยกินซาร่า กินซาร่า 1 เม็ดถ้าแบบไม่นี่จริงก็2เม็ด1เม็ด2เม็ดประมาณนี้นะ1เม็ด2เม็ดประมาณนี้ ตัวซาร่าเนี่ยช่วยลดไข้ได้ดี ออยบอกเลยว่าลดไข้ดีๆนะคะ ออยไม่ได้กินเช้ากลางวันเย็นหรือว่าใดๆนะออยจะกินก็ต่อเมื่อมันมีอาการนะคะกินก็ต่อเมื่อมันมีอาการพอวันที่3วันที่4เนี่ย ไอเริ่มมานะคะไอเริ่มมา มันมียาตัวหนึ่งยาอมตะขาบ5ตัวอันนั้นดีมากนะคะอันนั้นดีมากบอกเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ เพราะว่าตอนนี้หมดไปแล้วแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นยาจิบนะคะยาจิบก็คือเป็นอาปาเช่ เป็นยาแก้ไออาปาเช่อันนี้กินแล้วชุ่มคอมาก บอกว่ากินแล้วชุ่มคอมากนะคะวันนี้ วันที่7นะคะ1อาทิตย์ก็ยังกิน เริ่มกินน้ำมะตูมต้มนะคะกินน้ำมะตูมต้มเนี่ยน้ำมะตูมต้มตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแฟนถึงเอาน้ำมะตูมเอามะตูมแห้งมาต้มเราก็เลยไปดูมัน ช่วยแบบอาการแบบหลังไข้นะคะมันช่วยอาการหลังไข้นะช่วยขับพิษไข้อะไรอย่างเงี้ย ต้มเพียวๆไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะต้มเพียวๆไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็ส่วนแฟนออยเนี่ยเขาจะบีบมะนาวแต่ออยแบบโอ้ฉันทานมะนาวมา 4-5 วันแล้วไม่ไหวแล้วไม่อยากกินมะนาวแล้วก็กินแค่น้ำมะตูมต้มนะคะ นั่นแหละค่ะ <coughs> วันนี้ยังไม่ได้ ตรวจนะว่าเชื้อสีแดงมันจะขึ้นกี่แถบนะเพราะว่าฟังดูจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันน่าจะยังไม่หายแล้วก็เพิ่ง7วันเอง เขาให้แบบ10วันนะห้ามออกไปข้างนอกอย่างนี้นะ ยาที่รักษาก็นั่นแหละค่ะบอกเลยว่ายาตามอาการ ก็คือยาแก้ไข้แก้ไอปกติเลยทุกคน ยาแก้ไข้แก้ไอปกตินะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเช็ดตัวเวลาที่ตัวร้อนมีไข้นะคะ มีอะไรอีกไหมนะเดี๋ยวนะ อะไรมีอะไรที่เราตกหล่นไปหรือเปล่าอ๋อ ออยกิน ซิงค์นะคะมีซิงค์นะคะแล้วก็มีวิตามินซีนะคะแล้วก็มีน้ำมันตับปลานะคะ3อย่าง3อย่างนี้วิตามินซีน้ำมันตับปลาแล้วก็ซิงค์นะคะเป็นวิตามินที่ กินทุกวันนะคะเพราะว่าวิตามินซีมันก็เพิ่มภูมิเนาะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะรีวิว เป็นโควิดนะคะแชร์ประสบการณ์จาก ติดโควิดไม่ไปหาหมอนะคะรักษาเองที่บ้านกักตัวเองที่บ้านนะคะออยปฏิบัติตัวตามนี้นะแล้วก็ยาก็ไม่ได้อะไรมากมายเลยนะคะ ก็รักษาตามอาการไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณที่ ติดตามชมนะคะถ้าใคร มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบ ยินดีตอบมาก เพราะว่ามันเป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะ มันเป็นการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ทำให้แบบอาการโควิดของเราดีขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ